สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 20 ธันวาคม 2566 นะครับผม FC แฟนคลับทั้งช่องกระถามบ่าวเฒ่าเขามาหลายนะครับว่าบ่เดินทางนะครับมาหาปู่ 72นะครับผมมื้อนี้เดินทางมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ พามารับชมนำกันนะครับงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 นะครับเดินทางมาหอดมาถึงแล้วครับผม จังเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับไปรับชมไปฟังนำกันนะครับ งวดนี้ปู่จะเด่นจะเน้นชุดไหนนะครับผมเขามาสองงวดติดครับตั้งแต่ออกพรรษามานะครับ14 ตรงๆ 91 ตรงๆ งวดที่ผ่านมาครับเลขเด่นชุดในตารางก็ถือว่าแม่นอยู่ด้วยครับเด้อในตารางก็มาทั้ง 7 ทั้ง 8 พี่น้องนะครับผมเอากลับมาแล้วพระ FC มาขอพรน้ำองค์ พระพุทธรูปใหญ่นะครับผมขอโชคขอลาภนะครับเพื่อปีใหม่ก่อนปีใหม่ได้โชคได้ลาภเนาะพี่น้องเนาะสาธุเด้อนะครับผมยกมือสาธุเอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับ ขอพรให้ FC แฟนคลับทั้งช่องเด้อปู่เด้อนะครับผมให้เพื่อนได้โชค 3 ตัวตรงๆ 2 ตัวตรงๆ สุขภาพแข็งแรงนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับ สุขใสอยู่ใสเด้อปู่เด้อให้เพื่อนได้โชคได้มานก่อนปีใหม่นะครับเอาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันท่านผู้ชม แดดฮ้อนพี่น้องนะครับ พยากรณ์อากาศคือว่าอากาศจะหนาวบ่เห็นหนาวพี่น้อง แดดปานเดือน 4นะครับอากาศร้อนนะครับท่านผู้ชม เอาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน กราบนมัสการครับปู่
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับผมเอาพี่สาวใจดีจากเยอรมันนี่ครับพี่น้องเนาะครับฝากมาทำบุญนำปู่นำครับผม ครับผม
เอาใจมัน
ครับผม
รับพรเด้อ
เอารับพรเด้อพี่สาวเด้อ
โชคดีปีใหม่
ครับผม
ลำเรื่อยๆยะถาวาริวหาปูรา
ครับ
ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะลัง
สาธุครับปู่ ครับผม งวดที่ผ่านมาชุดในตาราง ถือว่าเลขเด่นกันอยู่นะปู่เนาะ นี่ครับท่านผู้ชม 7 กับ 8 เนาะครับ
บนล่างเขาก็จับ 7 จับ 8
ครับ เนาะปู่เนาะ ปู่ผันจับเด่น 0 กับ 1 ใส่ท่านผู้ชม
เด่นซื้อแต่ว่าถ้าคนมองเป็นมันก็ดีนี่มันจะ 7 กับ 8
ครับ ไม่ได้ 7 กับ 8 ครับปู่
เพื่อจับตัวนี้ มันผ่านอันเข้าไปขาหาออกนะ
ครับ นั่นแมนอยู่ปู
5 กับ 1 โอเค
ท่านผู้ชม เห็นว่าปูเอาศูนย์มาใส่นะครับผม
แม่นทับหานะเลยผ่านไปเลย
โอ้นะปูเนาะถาบ่เปลี่ยน
นี่ เอาสูตรเห็นปะหนึ่งห้ากับหนึ่ง
นั่นครับผมนี่
ที่ไรฟังเอาได้แล้วก็เลย
ครับ
เปลี่ยนปุ๊บไปแบบแม่นปั๊บเลย
ครับปู เพราะว่าปูไรสูตรนี่ทางเดินนี่นะครับผม
นี่เพิ่งเดินมาเดินวันนี้นะครับ
หลักหมื่นมันปูหลักหมื่นกับพันเห็นบ่ท่านผู้ชม
หมื่นกับพัน สองตัวมาตัวนี่
สองตัวมาตัว
นั่นแหละมาจากหัวเทียน
ครับ
3 กับ 1
ครับ
ออก 51 กับ 63 นี่
ครับสาม
4 กับ 3 ออก 14
ครับ
5 กับ 7 ออก 97 มันกับ 5 กับ 1
ครับ
ออก 5 5 7 5 8 มันมาทั้งสองก็เลย
ออก ห้าเจ็ด มาทั้งสองในรถปูเนาะ
วันนี้ก็5 กับ 6
ห้ากับหก ครับ
นะตามว่าพวกเราแหละ <laughs> ตามมีตัวนึงอยู่
<laughs> จับคู่หลุดที่นะปูเนาะ
นะ
ครับงวดที่ผ่านมากับเขามาหลายงวดพี่น้องสองงวดแล้ว นะครับมาตรงๆเลย โอ้งวดนี้ขึ้นได้หน่อยจ้ะ
วันนี้ส้นนั่นดิ
ครับปู
ส้นหาตาหกเขาก็ตัดเอาอีก
ตัดหกออกเอาแตะหา
แม่น
ครับผม
เพราะมันคนละสูตร
ครับ
เครื่องเขาบริสุทธิ์นี่
อืม
ถ้าผู้มักหกก็เอา
แต่ว่าสูตรนี้เดินดีที่ปูสูตรแรกเนี่ย
สูตรแรกมันโอนอัน13งวดยังบ่พลาด
ครับผม
แม่น
ครับ
13งวด
อืม
เดี๋ยวจะเสียบอกสูตร ตอนปลายปีแล้ว
ครับ
<laughs> ที่ผมไม่เบิ่ง
อืม
<coughs> ถ้ามันเดินต่อก็เอาไปใช้
ครับผม
ไอ้ใบมันก็ไล่เบิ่งมันเป็น13งวด
13งวดแล้ว
แม่น ไปเบิ่งนะ
ครับ
เราเห็นมาแต่ปี2 ปีแล้ว
ครับ
นี่มันเพิ่งเขางวดนี้มานี่สองตัวมาตัวนี่
ครับ
งวด272นี่
272
9 กับ 0เขา30
30ครับ
5 กับ 6เข้าบนก็ล่างเขา16 กับ 05
05 6กับ 7
โอ้ อันนี้นะ
อันนี้เขาทั้งหาทั้งหกดิ
5 กับ 6แล้ว5 กับ 6อันนี้ 6 กับ
หนึ่งครับผม
7
ครับ
6 กับ 7กับเขา5เห็นว่า5 กับ 6บ่
อะไรปูไล่ย้อนไปพุ่นบ่
ว่าอันเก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 ่า
บ่ได้ย้อนมาทั้งผีบ่ปู
บ่ผิดเด้
ย้อนไปพุ่นบ่
เกินขึ้นแม่น
อ๋อ16
แม่น <coughs> อันนี้7 กับ 8ไง
อืม
7 กับ 8
7กับ8เข้าทั้ง7ทั้ง8
8แม่นอันนี้9 กับ 0 เขา91 เขาล่าง
ครับ 9 ครับผม
2 กับ 3เข้า12 0 กับ
ครับ
1เข้า 02 4 กับ
ครับ
5เข้าบนล่าง 44 กับ
ครับ ครับ
46 0 กับ 1เข้า51 0 กับ 1
011เข้า14
กับ 90นี่งวดนี้ก็9
กับ90
กับ 0เข้า
9กับ0
91 กับ 97บนล่างงวดมาหัน7
ครับ
กับ 8
7กับ8
เข้า85 กับ 57งวดนี้4
กับ57
กับ 5
4กับ5โอ้ของแมนเขาเจ้าเด่น4มา
งาน คือนี่
สีมาจากนี่นี่เอง
ตัวศูนย์นี่คือ
ครับ
ลักษณะเลขตัวย้อนมานี่มันจะเขียวเขียวนานี่
ครับ ครับ
0เข้า90 9 91กับ
อืม
97มาหัน 7มันเลยเด่นก็หมายนี่
ครับ ครับ
คือตัวมัน7งวดนี้ตัวมันก็4
อืม สี่เอาสี่กับหานี่ได้มาได้ใส่ปูบอกผมในบ่เนี่ย
นี่วิธีเฮ็ดอ่ะ
วิธีเขียนปู
หลักร้อย
ครับ
บวกหลักหน่วยบนแค่นี้สองตัวมาตัวนี่
หลักร้อยบวกหลักหน่วยบนอ๋อ
แมนคือนี่ดิ5บวก0ได้5ของเขาต่อไปแล้วนี่
งวด งวดนี้งวดนี้ เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่กับสี่เป็นห้าเนาะปูอ๋อท่านผู้ชมปูบอกสูตรหาเลขเด่นนี่ละ
แมน4กับ5 2ตัวแค่นี้ คือ เนี่ยสูตรนี้ใส่มันหลายงวดแล้ว
หลักร้อยบวกหลักหน่วยบนนะครับนี่ท่านผู้ชมงวดที่แล้ว757
แมน
7บวก7ได้14เอา4นับไปหา
สองตัวพอ
เอาสองตัวพ่อเนาะปูโอ
แมนนั่นแหละ ก็นี่เขาทางเดือดซื้อตาส่วนมันมาแค่นี้เอาสองตัวนี่
้ นะครับ ครับปูบอแพงนะครับเดินชมเด้อสูตรบอกได้
มันเบิดปีแล้ว
<laughs> หมดปีนี้แล้ว
มันเบิดแล้ว
พอปีหน้าหาปูเจ้าสูตรไหมท่านผู้ชม
ก็เฮ็ดเรียกมันมาเลยใส่ได้ที่บัวลงกับแค่นี้แหละ
เอาบอแน่ได้ปู
หาคำมันติดต่อเตี้ย
สูตร มาเดินต่อได้ปีหน้า
ลั งสูตรก็เคยเจอ30งวดมาดิแบบนี้แหละ
ครับ ครับผม
สองตัวมาตัวนี่30งวดก็ได้
ครับโอ
ลังสูตรก็5
้
6 7งวดก็ลดไป
ครับ
ลังสูตรก็10กว่างวดอันนี้ก็หลายอยู่เดือนยาวอยู่นี่
ครับ ครับผม
คือสาวยาว
ถือว่าโชคดี
แล้วก็ตัวที่มาใส่ได้สิบอกบัน
ครับผม
นี่อันนี้ทางเดือนเขาที่มาใส่นี่
ครับ
พอแดงเบิ่งนี่มันอันนี้งวดที่3นี่เขียวนี่
ครับ
ธรรมดา ถ้าสองตัวนี่มันจะได้งวดที่ 4 8กับ9นี่
ครับผม
มันออก97ใช่ป่ะเอามาใส่สองตัวดานี่
ครับ
90 91ออก90ใช่ป่ะนี่สองตัวนี่
ครับ
ถ้าเอามามันเคยมาตัวเดียวบัด7นี่
ครับ
7ออก97งวดมันหาเห็นป่ะนี่
ครับ
57 58งวดนี่ 2คือทางเดือนมันนี่เห็นป่ะนี่
โอ้ ครับ
มันเพิ่งเดือนนี่
ได้สอง
1เนี่ย1 2 3นี่ตาตัว
หนึ่งสองสาม
ตรงมันนี่คือ2 นั่นแหละ
คือสอง ครับผม
คือนี่
อืม
ถ้าขึ้นมานี่ ถ้าขึ้นก็เป็น3
ครับ
3 4 3 5ถ้าลดลงมาก็1 4 1 5ตาตัวมันคือ2 2 4 2 5นี่แหละตัวมันเดินได้ไหมนี่
ครับผม ตัว อ่าครับตัวทางเดิน
คือ 7 7เข้า9 7 5เข้า
ครับ
5 8กับ5 7นี่
ครับผม
อันนี้ก็2
เอา
อ่ะแค่นี้แหละ
นี่ครับที่มาท่านผู้ชม
ที่มาเลข
นี่ครับ
ให้เบิ่งเลย
ในตารางนะครับสูตรเดินดีคือ4กับ5ท่านผู้ชมสูตรเดินดีคือ4กับ5นะครับสูตรที่2ปูกาตัวไหนออกนี่
แมน บ่เอาตัวนั้นแหละ
หนึ่งหนึ่งกับสอง
แมนเอาตัวนั้นแหละเอาเบิ่งมัน
ครับสูตร3 9กับ0โอ้ปูจับ9 2 4 9 2 5นะครับ
คือเรียนบทล่างเลยนี่
บนล่างได้บ่ปูจะมีให้ล่างอีกบ่หรือจังไดปู
เลขที่ขวดแมน บ่แล้วเลย
แล้วเลยบ่ปู
แมนเลขปีนี้แล้วเลยเพราะว่าปลายปีต้องเอาน้อยๆย่ำๆแมน
เอาแล้วเลย
กันกับกันรถอันกับอันเลยนะเพราะว่าหลายกันคือก็
ครับ ครับ924 925ท่านผู้ชมครับ
ตามทั้งเดือนเนี่ยเบิ้งว่าหันไหมทั้งเดือน
ครับ
ค่ะปู
แม่น
แม่นทั้งเดือน
บ่หลาย
โอ้มักอยู่ปู
บ่หลายโตเนาะค่ะ
ครับ
แม่นคือมันเดินเดิน
สี่คู่เท่านั้น
เดินว่าหันกับ เจ็ดบ่คือหาหาแต่ดอกไม่ใช่
ครับวิธีคิดสูตรนะครับก็ง่ายๆ
แม่น
หลักร้อยบวกหลักหน่วยครับจะได้เลขเด่นเลย นะครับ
นี่ครับนี่ตัวมาจับมันจับกันมาไม่อยู่นี่สองตัวมาตัวเอาสองตัวนี่มาจับตัวนี้นี่มันจะได้เลขอะไรดิจับ80อันนี้เนาะ80 81 90 91 เลขที่ตัว้เอา90 นี่
ครับ ครับ เก้า โอ ครับ 90แมนอยู่ปู
มันน่ะเจ็ด
ครับ
79 70 89 80มันออก 97งวดมันนี่5
97ครับผม
5 5 7 5 8 6 7 6 8นี่มันก็ได้ทั้งบนทั้งล่างงวดนี้กัน
โอ้ ครับ ครับ
เท่า2 4 2 5 3 4 3 5ถ้ารถมานี่ก็
24 25 34 35เป็นหนึ่งโอ้ปูเลยกัน
1 4 1 5 แม่น
เอานี่ทีมา
ครับ นี่แหละ
ท่านผู้ชม
แต่เนี่ย
ผมมักยุบปูนี่ผมมัก14 15
คือถ้าอันเต็มก็คือ3รัดไว้อีกนี่3 4 3 5รัดกันไว้นะ
3 ครับ
มันสิบ่หลายบนล่างเลยเพราะว่ามันมาบนมาล่างเลย
ครับ
แต่ในเนี่ยคือบนละเด่น อันนี้ก็97 90กับบนอันนี้ 97กับบนเด้
อืม ปู
ฮะอันนี้กับบน
มันจะบ่เลื่อนจากหนึ่งมาศูนย์นี่บ่
มัน
04 05เป็นไปได้บ่
คือเรียกถามมันเดิน มันสิบ่ขาม
ครับ
ถ้ารถมาเต็มเดียว
หลุดมานี่มาหนึ่ง
แม่นแค่นี้
ครับคือสองกับสามทะลุโอ
ถ้าที่ตามมันที่ปูเห็นมาตลอดนี่
้ ครับ
เรียกมันสิบ่เคยขามจังซี่
ครับผม
ถ้ารถตัวนี้มันสิมาจังซี่นะมันสิคอยเดิน
ครับ อืม
ขยับหน่อยๆนะตามทางเดินเรียกถ้าเบิ่งไป
ค่ะปู
ครับ
นั่นแหละ ที่บ่เกินนี่นะที่บ่ขาม
ครับผม
นั่นแหละเรียก
เอาท่านผู้ชมนะครับบนล่างนะครับเด่น4กับ5ได้พี่น้องเด้อผู้ใดมักวิ่งวิ่ง4กับ5ได้เลยเด่นทั้ง2ตัวนะครับทางเดินเหล็กเด่นมาตรใสปูก็บอกแล้วบอกสูตรเพราะว่าบนเนี่ยปีหน้าปูอาจจะเปลี่ยนสูตรไหมไม่จะเดินดีฮอตปีหน้าบ่ปูว่า นะครับ3ตัว924นะครับ925เน้น925ท่านผู้ชม นะครับ2ตัว24 25ตัวเน้น14 15ตัวรองแค่นี้พี่น้องหาลอตเตอรี่ไว้เลยหรือถ้าใครชอบในนี้นะครับ0405 ได้ปูว่า
ได้ ว่าสูตรสองตัวกับเก่งเด้นี่เก้าสูตรนี่คนละสูตรเด้
ปู งวดนี้จะบอก905 904บ่ปู
ได้
ได้มาปู เอาท่านผู้ชมผู้ใดมักตามนี้นะครับเนาะจับในชุดตารางปูได้เลย ผมก็ว่างวดนี้ ส่งท้ายปีได้โชคแน่นอน นะครับปูว่าได้โชคแน่นอนส่งท้ายปี นะครับแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม FC ถามเข้ามาหลาย
มัน ฝันเห็นนั่นเห็นว่าเรื่องเลขต้นไม้เลขเก็บเห็น
แมนปู
<laughs> หลายนี่เห็นแต่เลขเก็บ
ครับ โ
<laughs> ก็เลยว่า
ค่ะ
อ้
ว่ามันเป็นเลขบนก็เห็นทำไม
เนาะปู
<laughs> แม่นดีเลย
ครับผมเสียดายปูไปตัดหาออก เอากราบขอบคุญขอบคุณปูท่านผู้ชมจะพามาให้ปูเน้นให้อีกรอบหนึ่งนะพี่น้องเนาะ
มันก็เน้นแล้วดิเน้นแล้วอยู่ดิสองตัวดิ
ครับผม
ค่ะ
มาหาปูฝันอีกแล้วครับผม
แม่นก็ฝันก็ถือได้นี่แหละ
ครับผมพอกันคลิปหน้ากราบขอบคุญขอบคุณปูท่านผู้ชม
โสๆมาเถอะปีใหม่
ค่ะสาธุค่ะปู
สาธุครับปู